สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ อือหือไม่รู้ว่าโพสต์นี้ใครคือเจ้าของโพสต์นะครับ ที่เพจสบายดีแซบเขาบอกว่าไปเห็นโพสต์ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหมอลำท่านหนึ่ง ก็ได้แค่คิดในใจ แต่เราจะไม่สร้างดราม่าหรือสร้างศัตรูเพิ่ม แต่จะทำให้เขาเห็นด้วยผลงานนะครับ เอฟ ซี และก็แชร์โพสต์โดยมีข้อความว่าไผไปลงกทมใหม่ๆกะวิกแตกเป็นธรรมดา ตะกี้กะว่าหมอลำตอนนี้เจนแซดทำเงินผู้จัดต้องเร็ว แต่ต้องถ้าเบิงว่าเจนแซดจะครองกทมได้โดนคือหมอลำบอนะครับ เอฟ ซี หากจะพิจารณาโพสต์นี้ที่บอกว่าไผลงไปกทมใหม่ๆกะวิกแตกเป็นธรรมดา อันนี้ขอเถียงขาดใจเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะเป็นหมอลำที่เก่งกาจมีประสบการณ์มากมายอย่างไรก็ตามนะครับ หากตัวศิลปินหมอลำท่านนั้นๆ ไม่ได้รับความนิยมจากประชาชน ก็อย่าหวังว่าคุณจะไปเปิดวิกที่กทม แล้วคุณจะสามารถเรียกกระแสจากประชาชนเขาเข้ามาชมจนวิกแตกได้นะครับ เอฟ ซี หมอลำก็คือหมอลำนะครับ มันคือศิลปะพื้นบ้านที่ไม่มีวันตาย หากยังมีผู้สืบทอดต่อๆกันมานะครับ ใช่ว่าศิลปินหมอลำทุกคนจะโด่งดังหรือเรียกกระแสจากสังคมได้นะครับ เอฟ ซี ถ้าอย่างนั้นก็เอาวงหมอลำพอพอไปลงสิ จัดสิว่าจะสามารถทำวิกแตกขยายสังกะสีได้ไหมนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าหมอลำทุกคณะจะสามารถทำได้นะครับ อย่างโตเกียวมิวสิกเขาไม่ใช่วงหมอลำ แต่เขาคือคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกร่วมสมัยนะครับ มีความหลากหลายสไตล์ในการแสดงของศิลปินด้านหน้าเวที มีทั้งเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง เพลงเพื่อชีวิต เพลงร่วมสมัย มีตลก มีหมอลำซิ่ง และละครเวทีนะครับ ที่แสดงโชว์ด้านหน้าเวที มันมีความหลากหลายนะครับ นี่แหละคือจุดเด่นของชาวโตเกียวมิวสิกนะครับ เอฟ ซี และที่สำคัญเลยนะครับ ศิลปินแต่ละคนเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆ ทั้งนั้นนะครับ หน้าตาสวยๆหล่อๆ ทั้งแดนเซอร์ชายหญิงสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นนะครับ เรียกได้ว่า เอฟ ซี ได้เข้าไปชมก็จะมีความสุขความเพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ในขณะนี้เขาได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ กระแสความดังของเขาเป็นที่สนใจของประชาชนและสื่อทุกสื่อนะครับ ผู้สื่อข่าวต่างๆนะครับไม่ว่าบอสบิ๊กจะไปที่ไหนก็จะได้รับความสนใจจากสื่อข่าวต่างๆให้ความสนใจนะครับจึงทำให้วงโตเกียวมิวสิกได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เอฟ ซี เป็นเพราะตัวศิลปินนะครับที่ได้รับความนิยมจากประชาชนจึงทำให้วงโตเกียวมิวสิก ไปทำการแสดงที่ไหนๆนะครับก็ทำให้ เอฟ ซี เข้าไปดูกันมากมายก่ายกองแบบนี้นะครับจนสังกะสีแตกหลายๆเวทีเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ใช่ว่าวงหมอลำทุกคณะจะสามารถทำได้นะครับ เอฟ ซี แต่จะครองตลาดที่กทมได้นานแค่ไหนอันนี้มันก็อยู่ที่ ความนิยมในตัวของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับและโตเกียวมิวสิก สรรพสิ่งล้วนไม่จีรังนะครับ เอฟ ซี ไม่มีใครเขาจะโด่งดังค้างฟ้าได้ตลอดนะครับ เอฟ ซี ความดังไม่คงทนแต่จะรักษาไว้ได้นานแค่ไหน อันนี้มันก็อยู่ที่ตัวศิลปินท่านนั้นๆนะครับ ที่ยังครองใจแฟนๆจากประชาชนนะครับ เอฟ ซี หลังจากโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่ามาทีหลังดังกว่าต้องเข้าใจสัจธรรมเก่าไปใหม่มาปลงซะอย่าให้ต่อมอิจฉามันครอบงำ อยู่เป็นผู้ใหญ่ในวงการให้คนนับถือดีกว่าแซะคนอื่น ทุกวงมีดีในตัวอยากดังก็ต้องพัฒนาปรับปรุง ตามความต้องการของตลาดว่าสมัยนี้ที่เขานิยมฟังเพลงแนวไหนถ้าคนฟังมีหลายรุ่นก็ปรับให้มันเข้ายุคสมัยดีกว่ามาขัดขากันเองนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์นี้ดีมากๆนะครับเตือนสติอย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี อย่าให้ต่อมอิจฉาแตกนะครับ เด็กรุ่นใหม่ๆเขาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจนได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของวงการหมอลำ ทั้งๆที่วงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกไม่ใช่คณะหมอลำจ๋านะครับแต่เขาคือหมอลำร่วมสมัยนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่สมองของผู้นำนะครับว่าเขาจะพาวงของเขาไปในทิศทางใดนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าเขาบ่ได้คิดว่าสิดังข้ามชาติดอกขอแค่ตอนนี้เขาดังเขาทำเงินเขารวยๆเนาะถ้า เอฟ ซี ปล่อยผ่านได้โพสต์นั้นก็จะกลายเป็นอากาศถ้าเราไปดราม่าวงเราก็จะเป็นคนพาลในวงการนี้ เอฟ ซี ที่ดีดันวงเราให้ประจักษ์ดีกว่าเนาะนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าบิ๊กผยบฟินแลนด์ก็บอกอยู่เด้น้ำขึ้นให้รีบตักตวงคนเอามีขึ้นมีลง มันบอกคงที่ตลอดไปอายุคนและสังขารยังบอกแน่นอนเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีแซ่บนะครับ เอฟ ซี ใครจะโด่งจะดังก็อยู่ที่ตัวศิลปินท่านนั้นๆนะครับทำตัวดีทำตัวน่ารักก็มีคนรักคนอุ้มชูหากศิลปินท่านใดมีความประพฤติที่ไม่ดีไม่เหมาะสมแล้วใครเขาจะมาอุ้มชูล่ะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน